แต่ว่าเบิ้งนายกเป็นหลักเด้อ
ครับก็ขอต้อนรับนะครับว่าที่ผู้สมัครนะครับ ทั้ง
ท่านผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะและใน โอกาสนี้นะคะก็ขอ ต้อนรับนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคะท่านชลธียามตรงค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะวันนี้ท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะเดินทาง
ในการ รับสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจและสมาชิกสภาอบจนะส่วนหนึ่งก็มาให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของทางอบจและส่วนราชการต่างๆนะครับส่วนหนึ่งก็
ผู้ มาลงทะเบียนนะครับก่อน แปดจุดสามศูนย์ น นะครับ
ครับอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ
ปิดฝานะครับและบรรจุในภาชนะทึบแสงครับ ชื่อ สมพงษ์กาลจักรนะครับ กองแก้วครับ ครบทั้งสามท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับผมเศรษฐการกองศรีมานะครับ ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ครับอำเภอกุดชุม
ปาติ้วเกียร์หนึ่งครับปาติ้วเกียร์หนึ่ง
เดี๋ยวจะไปหาเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้กำลังใจขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
ถ่ายรูปให้หนูแน่
ครับ
ครับ ที่สองเขตสามลำดับที่สามครับเชิญครับ